ทีมวิจัยไบโอเทคของสวทชนะครับได้มีการสร้างไวรัสตัวแทนไวรัสโควิด -19 แล้วก็สำเร็จเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้นักวิจัยเนี่ยทำงานเชิงรุกในการพัฒนาวัคซีนหรือว่าสูตรฉีดวัคซีนหรือยาต่างๆได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ
อืม ครับ
โดยเมื่อพบการกลายพันธุ์เนี่ยนักวิจัยเขาก็จะเอาข้อมูลรหัสพันธุกรรมนี้มาสร้างเป็นไวรัสตัวแทนได้ทันทีไม่ต้องรอให้มีการติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่
อืม ครับ
ก็ลดความเสี่ยงไปได้เยอะ
อืม
นะครับ ซึ่งการทำวิจัยด้วยไวรัสตัวแทนนะครับก็จะทำในห้องปฏิบัติการของสถานพยาบาลทั่วไปเห็นผลภายใน
อืม
48 ชั่วโมงทดสอบได้มากถึงครั้งละ 90 ตัวอย่าง
โอ้โห
ส่วนถ้าเป็นตัวไวรัสโควิดจริงๆนะครับต้องใช้เวลา 5-6 วันแล้วก็ทำได้แค่
อืม
6 ตัวอย่างเท่านั้นเอง โอ้โหนี่
อ๋อ
ผลดีเยอะนะ
หลายเท่าเลยครับ
ที่สำคัญนะครับการใช้ไวรัสตัวแทนยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานได้ถึง 20-30 เท่าเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เขาบอกว่าถ้า
อืม
การวิจัยวัคซีนสูตรฉีดวัคซีนและยาของไทยนะครับต่อจากนี้จะราบรื่นแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับรับมือหากว่าในอนาคตมีการกลายพันธุ์ของโควิดสายพันธุ์ใหม่มากขึ้นครับ
อืม อืม